สวัสดีครับ ห่างหายกันไป 1 สัปดาห์ วันนี้ Apple กลับมาปล่อย iOS 18.4 Beta 2 กันต่อ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 18.4 Beta 2 ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS 18.4 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 18.4 Beta 1 ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง จะชวนอัปเดตแค่ไหน เราไปทดสอบและไปชมพร้อมๆ กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 6 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 18.4 Beta 2 บน iPhone 16 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU ทั้ง Single Core และ Multi Core ลดลงนิดๆครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงนิดๆเช่นกัน ความเร็วโดยรวมลดลงแต่ก็ไม่ต่างจากเดิมมาก จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone 16 Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอ burn ได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงทำการทดสอบทั้งหมด 3 ครั้งสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ 50% เท่ากัน และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 16 Pro Max ปรากฏว่า iOS 18.4 Beta 2 ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นที่ 4% และ 96% ในขณะที่ Beta 1 ใช้ไป 2% และ 98% ตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชัน Beta ไม่มีอะไรน่าห่วงครับ เดี๋ยวผมรีบส่ง feedback แจ้งให้ Apple ทราบเพื่อทำการแก้ไขต่อไป การอัปเดตเป็น iOS 18.4 Beta 2 บน iPhone 16 Pro Max ความเร็วโดยรวมลดลงเล็กน้อย แบตเตอรี่ใช้เพิ่มขึ้น เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ และติดตั้งเวอร์ชัน Beta อยู่แล้ว อัปเดตกันต่อได้นะครับ หรือจะรอดู Beta 3 อีกทีค่อยตัดสินใจก็ยังทัน มาเมื่อไหร่ติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ